ย ใจหายเลยพี่น้องบ่มีหมู่
ใหญ่ไหม
แม่ต้อยบ่มีหมู่เด้อนี้นั่งไห้ <laughs> นอน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับผมมาพบกับช่างน้อยพาเพลินคือเก่าพี่น้องสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้มาเล่นน้องแม่นครับผมมาขนของซอยน้องแม่นเพราะน้องแม่นที่ไปให้ธุระเพิ่น ที่ไปใส่ เพิ่นคือสิขนของออกจากบ้านพักนะครับเนาะเพิ่นสิกลับบ้านอีกบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวทางหน่อยพาไปถามเพิ่น ครับของกำลังขนขึ้นพี่น้องขนขึ้นซอยเพิ่นเมื่อกี้นี่พี่น้อง เดี๋ยวสักหน่อยไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าน้องแม่นนี่เพิ่นขนของไปใส่พี่น้องเพิ่นสิกลับมาบ้านพักอีกบ่ไปพี่น้องไปติดตามชมกันครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้แม่ต้อยกับสาวน้อยมาขนของซอยน้องแม่นครับผม
ค่ะ อันน้องแม่นั่นกลับอันบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ก็กลับไปอัน เล่นบ้านจักคราวเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงปิดวงเนาะค่ะ
แม่นปิดวง
ปิดวงก็บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิกลับไปอั่น เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่จักคราวสักก่อนจักอันนี่ว่าซั่น
ครับ ครับน้องแม่นครับกำลังเตรียมตัวอยู่พี่น้อง
เก็บของครับ
กำลังเก็บของคอยเพิ่นเดี๋ยวจังสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเก็บของขึ้นรถไฟเพิ่นแล้วกัน ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องน้องแมนธีรยุทธ์เพิ่นกลับบ้านพี่น้องกลับบ้านตัวข้าว อันนี้ครับผม
ของก็บ่หลายปานใดดอกมีแต่
อันนี้ก็ คนเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ของก็บ่หลายปานใดดอกมีแต่เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเนาะ เก็บตะเสาได้ครับผม
แม่น
เก็บตะเช้าเลย
อันนี้อะไรอะไรขายของดอก
อะไรขนมเพิ่น
อะไรขายของ
อะไรขายของไปขายของบอลหุ่นเหมือน
ไปขายของต่ออยู่พุ่นนำ
อุดหนุนเลยครับเด้ออุดหนุนน้องแม่นเลยนะครับเด้อ น้องแม่นธีรยุทธ์ เบิ้ลระบอกข้างใน ครับผม เก็บของเขาก็แล้วพี่น้อง
นี่แม่นบ่ น้ำนี่ น้ำเอาไปบ่
ขวดน้ำไม่ได้ไว้ด้วย
ไปรถ
ฮะ
ขวดน้ำนะ
น้ำกินเอาไปน้ำเนี่ย
โอ้ จะเดินไปนั่งเจ้า
ใส่รถไปน้ำบัดหาอยากไม่ยังบ่ได้ลงซื้อ
นำไปกินน้ำ ครับผมของรถขึ้นไกลทีเดียวแล้วพี่น้อง
ยังไม่เป็นปีล็อกปี
<laughs> ไปข้าวเดียวกันไหนดิ
ไปหาหมอนั้นด้วยนะผมจะได้ครับ
หมอนัดพี่น้องหมอนัด
ไม่ดราม่านะครับว่า ญาติโควิดว่ามาเห็นไหม
อย่าแต้นเอาไปมันหก
มันรถมันโตนะครับ
รถส่วนตัวของพี่น้อง
ไม่ให้ระวังเอานะครับ
ไปรถส่วนตัวดอกพี่น้องไม่ได้ไปรถ โดยสาร
นี่พี่น้องคนของไกลทีเดียวพี่น้องน้องแม่ก็จะได้เดินทางนะครับผม เดินทางรถส่วนตัวไปทำธุระพี่น้อง
ธุระเนาะ
เอามาให้สัมภาษณ์ FC เนี่ย
ตามมาเป่า
สัมผัส FC นะสัมผัส FC นะ
สัมภาษณ์ FC
ครับ
โอ้ย สิไปไสเกาะ
ไม่ห้ามหมอห้ามหมอนัดนะครับ
หมอนัดดิ
หมอนัดน้องแม่นประจำนะ ล่ะเพราะว่า
แม่น
แต่ละเดือนแต่ละเดือนหมอกสินัด
เมียนี่เดี๋ยวไปว่าไม่ไปบ่หันผู้วินแทบบ่หัน หมอได้เรียนมัน
เลยเลื่อน เลยเลื่อนไปติ
หมอนัดบ่แม่นหมอนัด โรคหยังเด้จัดฟันค่ะ
อยากฟันเนี่ยนะครับ
จัดฟันจัดฟันบ่แม่น
หมอนัดจัดฟันพี่น้อง
อย่างอื่นดอก
ครับนั่นนะกำนาเนี่ยนะ
<laughs>
เฮ็ดไปเที่ยวละขัน
ที่ละขั้นตอนพี่น้อง
เฮ็ดแขวก่อน
แม่น
ให้มันโค้งที่ก่อนนะ
อ๋อ ที่คน
มีขึ้นหน้า มีขึ้นหน้านัดอีกอันนอกเนี่ยนัดอีก
ปัญหาเสริมรอมาล่ะอย่าลืมแม่ต้อยเด้อล่ะ <laughs> พ่อหยอก
อันนี้ทิมไปต่อยอยู่ผู้เดียวแล้วแบบ นอนไห้อยู่ผู้เดียวไม่มัว
นอนให้อยู่ผู้เดียวแล้ววันพี่น้องไว้หมู่สุเตียกันนอนกับน้องแม่น
ว่าอย่าไปนับอยู่ แล้วลงมาอยากเอาต้องไป โยนลงทะเลอยู่
เอาคนมาขึ้นของขึ้นของขึ้นแล้วเรานี่ เบิดแล้วบ่ของ
ไอ้ ว่ามันถุงขยะพี่น้องถุงผ่า
ถุงเสื้อผ้าเอาไปไว้
หาเลยติ ได้แล้วเบิด
นี่เจ้าของขายทั้งนั้นเลย
เบิดแล้วบ่ขนมมันน่ะ
หมดแล้วขนมลาหมดแล้ว
อืม
คุณได้เอฟของ
เอฟ
ดักของง่ายนะ ขนมจีนต้องมีนะครับ
ขนมจีนน้องแมนก็มีปลาเนี่ยแซ่บๆพี่น้องนี่ปลาน้องแมนนี่ขึ้นเพิ่นเอาไป
อาหารทะเลแห้ง
ย่างสู่กินพี่น้อง ปลาหวานน้องแมนธีรยุทธ แซ่บครับพี่น้อง
ปลามาโดยแต่เฉพาะตั้งแต่ สกัดมาจากทะเลโดยตรง
แซ่บเด้ตัวนี้แซ่บ
ไปอยู่นู่นก็อยู่ใกล้ทะเลก็ไว้แพ็คอยู่ใกล้ทะเลนะครับผม ใกล้ทะเลนี่ เป็นแพ็คทะเลไป
เป็นอาหารทะเลไปเลย
ประมาณบอกดาวอาทิตย์ยังอีกกำหน้าแบบนี้
ไปเที่ยวข้าวแล้วนี่เบื้องไปต่อยกัน
เฮาก็บ่ต้องด่ามาเนาะพี่น้อง
ไปธุระเพิ่น
เพราะว่า
เอารถต้นโตไปครับไว้ลงหยอดได้หรอพี่น้องเขา
ธุระ
แม่น
มาหยอดปั๊มเงี้ยวข้าวเนี่ย
ไปธุระหมอนัดพี่น้องหมอนัดจัดฟันเพิ่น
ระมัดระวังเอา
เพราะว่าน้องแม่นก็สิไปรถส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะ
เด็กก็แต่นั่งเครื่องไปพี่น้องก็อันตรายยังหน่อยญาตินะ
ตลาดเลยติ
มันก็เลยเสียวรถลงไปเอาเอง
เนี่ยมันต้องไป
เพราะว่าน้องแม่นก็มีรถส่วนตัวแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย ใจหายเลยพี่น้องบ่มีหมู่
ใหญ่ไหม
แม่ต้อยบ่มีหมู่เด้อวันนี้นั่งไห้ <laughs> นอนไห้อยู่ผู้เดียวแล้ววันนี้
ครับนี่แหละพี่น้องเพิ่นไปธุระเพิ่นพี่น้องหมอนัดจัดฟันเพิ่นเนาะว่า ช่วงเดือนก่อนมันบ่ได้ไปโควิดแล้วก็เลยเลื่อนพี่น้องก็เลยมื้อนี้ได้จังหวะพอดีเนาะแม่นบ่
ช่วงนี้ก็โควิดเริ่มผ่อนคลายหน่อยนึงแล้ว
ซ่า มันก็ช้าลงเนาะแม่นบ่ ก็ใครแน่ก็บ่เคร่งครัดคือเก่าว่าซั่นแต่เฮาก็การ์ดบ่ตกแล้วพี่น้องนี่ก็เอารถส่วนตัวไป
ใช่เนี่ย พื้นที่สีแดงก็เหลือสี่เขต
ก็ปิดแมสปิดหยังเอาพี่น้อง
แม่นค่ะ
น้องแมนธีรยุทธพี่น้อง
บ่ได้ไป
ว่าไง
บ่ได้ไปหลายมื้อดอกพี่น้อง
2-3 อาทิตย์ครับผมนะเดี๋ยวกลับมา
ไป จะข้าวจ้าไปพักผ่อนนำแบบว่าหมอ
ทราบเลย วันที่ 29จะพ่ออันนี้เก้าพี่น้องได้รถนาฬิกากลุ่มปิดนะครับ
ไลฟ์สดกลุ่ม ปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่น้องน้องแมนสิมา
ห่วย
เจอกันเหมือนเดิม
คือเก่าเลยพี่น้อง
ห่วยบ่มาบ่ได้เด้ผู้จัดฉากเวทีเด้นี่
ผมมาไปเลยอะไรเงี้ย
ผู้จัดฉากเวทีเด้นี่ค่ะพี่น้อง
แมน มาเหมือนเดิมครับพี่น้อง ครับพี่น้องสุดท้ายน้องแมนมัน
ผมขอ พี่น้อง
น้องแมนฝ่าย FC นะสุดท้ายนี่
ฝาก FC นะครับติดตามช่างน้อยพาเพลินนะครับนี่ FC น้องแม่นี่น้อง
น้องต่อย
แม่ต่อยนะครับฝากติดตามให้กำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้
น้องต่อย
หัวเข้าทีมงานนะครับมาเป็นช่างน้อยแม่น้อย น้อยยังเก่งหน่อย channel นะครับ
มีงานทีมงานเดียวกันพี่น้อง
ตามด้วยกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ
ครับผมแม่ต่อยฝากเนี่ยฝากกันอวยพรแม่เดินทางเนี่ย
ยังไม่รู้มัน
โอ้ยมองหน่อย
ม่วงไทยว่าสิว่าอยู่ม่วงพี่น้องละไปเก็บม่วงแพนพี่น้องโอ้แม่น
เจ็บมากเหมือนเรานี่
ม่วงหน่อย
เขาเอิ้นว่าม่วงหยังเฮ้ยนี่ฮะ
ม่วงใบโบ
ไปฝาก
แล้วพี่น้องละ
เอื้อย
เปิดพี่น้องคนนี้คือหอมห่วยๆม่วงใบโบกพี่น้อง
ไปฝากเอื้อยรับแม่นะครับ
หน่วยใหญ่ดีเนาะ
คนไทยไปบ้าน มะม่วงกะล่อนเข้ามา
ก็รอดมานี่ คนไทยเอิ้นนะ
ตรงนี้
คนอีสานเอิ้นว่าจังไดบัดนี้
มะม่วงใบบุ
โอ้โอ้คือกันนี่เนาะ โอ้แม่นเดี๋ยวเข้าในออกมาบัดเขาน่ะเขาใส่เนาะ
นี่ ม่วงใบหมู
เหยียบลืม
เหยียบลืมเลยเดี๋ยวสายไปเก็บตะเช้า
แต่คนไทยเรียกว่ามะม่วงกะล่อน
เรียบร้อยพี่น้องขนของขึ้นซอยเพิ่นจัดบ้าจัดของซอยเพิ่นตะเช้าพี่น้องกับแม่ต้อยเขาก็แล้ว มันจะเตรียมของพุ่นน่ะใส่สุดกันเปื้อนอย่างดี
ใส่ชุดเตรียมไปทำงานคือกันล่ะพี่น้อง
ครับผมก็
เอามานี่มาให้อวยพรก่อนสิแม่สิไปเฮ็ดงาน
มาอวยพรนะ
เอาการให้เดินทางปลอดภัยเด้อฮอดบ้านฮอดจองด้วยความปลอดภัย ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งพร้อมเด้อบัดเด้อ
เดินทางปลอดภัย
ฟ้าวกลับมานี่ต้อยว่าไม่โม
<laughs> เนี่ยครับ
นี่ต้อยก็สิไปเฮ็ดงานคือกันค่ะ
ครับ
ไปทำงานบ้านคือกันล่ะค่ะเพราะว่าก็เลยฟ้าวขนของซอยน้องแม่นให้แล้ว
งาน มาจัดซอยแม่ต้อยประมาณ6 โมงแล้วพี่น้องมาจัดของซอยแม่ตะเช้า
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เตรียมตัวจับก้อสิไปทำงานบ้านเฮาคือเก่า
บอกว่านกไปไหนแล้วแบบ อยู่เรียรถ
แต่แล้วมรดกพี่น้องละ
<laughs> ดูแล
มรดกขั้นนี้พี่น้อง
หมอมรดก
ถ้าเราไปแจกไว้แล้วเราหวงมันไม่ให้ที่ตามปฏิได้แบบ
แม่นต้องสตาร์ทเรื่อยๆก็บ่ได้ขี่ไปไสพี่น้องขี่ไปนำบ้านเลยเฮาเอาไปนำบ้านเฮานี่ล่ะ
มัน เนี่ยตามเรื่อย
ขี่เข้าไปตะเฮียนสร้างน้อยล่ะพี่น้อง
มันไม่ได้ออกอยู่หนึ่งเจ็ด
เอองามอยู่เด้เดี๋ยวละ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเมียเดี๋ยวกันน้องเปลี่ยนนะมือแรง
มื้อนี้บ่ฮึ
มือแรงมือแรงดิ
มื้อนี้บ่
มือแรกเนี้ย
เออพอดีละ FC ซื้อแล้ว FC เด้อ ครับพี่น้องก็แบบนี้ประมาณนี้พี่น้องก็ ไปธุระเพิ่นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาไลฟ์สดคือเก่าแหละพี่น้อง นะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้กะมาขนของซอยแม่นเรียบร้อยพี่น้องเนาะขนขึ้นเรียบร้อยก็แม่ต้อยแล้วกะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้สร้างได้ขอปิดคลิปไว้เท่านี้เท่ากันพี่น้องก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณา
ค่ะ
ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานของเราด้วยพี่น้องเนาะมื้อนี้สร้างน้อยก็จะขอ
ค่ะ
ปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนพบกันคลิปหน้าครับเนาะแม่ต้อยฝาก FC กันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝาก FC ติดตามพวกเฮาในเด้อค่ะเพราะว่าเฮาก็เป็นช่องน้อยๆก็บ่ทันได้ดังปานใดเนาะค่ะก็ฝากให้ FC ซอยพยายามเอ้ย <coughs> เฮ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ก็ขอฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะให้ FC นี่ติดตามพวกเฮาแน่เพราะว่าจะเป็นสร้างน้อยพาเพลินหรือว่า แม่ต้อยแสงทองหรือว่าน้องแม่นน้องแม่นนำเด้อค่ะเนาะเพราะว่าน้องแม่นก็คือกันน้องแม่นธีรยุทธทีมงานเดียวกันค่ะ
น้องแมนธีรยุทธพี่น้องทีมงานเดียวกันครับผม
หรือว่าจะเป็น เก่งหน่อยชาแนลหมู่นั่นล่ะค่ะเพราะว่าเฮาก็เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะก็ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องเนาะค่ะเป็นกำลังแรงใจเฮาเด้อค่ะ
ครับ เนียนครับผม ครับผม ครับพี่น้องสุดท้ายนี้ก็สร้างน้อยก็คำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ